ลาบลาบลาบ หาปลาไปลาบครับทุกคนนี่ หาปลาไปลาบครับทุกคนนี่ เดี๋ยวมาลาบปลายี่สกครับ ลาบปลายี่สก สามตัว ก็แล่เนื้อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะทำการสับครับผมขั้นตอนต่อไป นี่ เอ้ย เนื้อปลาก็สุกแล้วครับ เครื่องกันเลยครับผมใส่ผงชูรสลงไปสองช้อน ตามด้วยพริกป่น สองช้อน ตามด้วย น้ำปลาร้านิดหน่อย สักครึ่งช้อน ครึ่งทัพพี พอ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  ต่อด้วยต้นหอมผักชีครับ มะนาวตามมา ใบมะกรูดหั่นฝอย ต้นหอมผักชี แล้วก็พริก ต้นหอมใส่ไปให้หมดเลย มีพริกหั่นด้วยครับนี่ เอ ข้าวคั่วตามไป สองช้อน เอาละ น้ำปลา นิดหน่อย โอเค บักนาวเลยบัดนี้ นาวปิดรวด มะนาวอีกสักเปียง โอเคก่อนครับ คนให้เข้ากันครับผมแล้วค่อยชิมดู หอมเสิร์ฟครับผม โอเค เดี๋ยว โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผมวันนี้มากินลาบปลาครับพี่น้องเป็นลาบปลายี่สกที่ผมไปตกมาแล้วครับเนี่ย มาดูว่ากล้องสิเห็นชัดบ่บ่ครับนักตกปลากับกล้องก็ชี้ให้ให้ครับผม นี่ผักก็มีสะเดาครับผมผักนี่เป็นสายขมเป็นส่วนมากครับผม มีสะเดามียอดมะระขี้นกแล้วก็ ลิ้นฟ้าครับผมเนี่ย แต่ลิ้นฟ้าทรงจากแก่เนี่ยจักหน่อย นี่ทอดมาวางไว้ประดับซื่อๆดอกครับบ่ได้กินส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มครับผม น้ำต้มน้ำซุปอยู่ในถ้วยโอ้ยเนี่ย มามาครับพี่น้องมากินนำกันเด้อ กับข้าวเหนียวครับผม นี่ทั้งข้าวทั้งข้าวอุ่นทั้งข้าวซื้อมา มามาครับ แซ่บนำกัน ลาบปลายี่สก สูตรนักตกปลา น้ำต้มกระดูก กล้องอาจบ่ค่อยชัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ กล้องสิบ่ชัดแต่ผมชัดเจนเนี่ยครับ ลาบยามใดก็แซ่บคือเก่า ผมบ่ได้เฮ็ดลาบปลาโดนเนาะ พอดีมื้อนี้ไปตกได้ปลายี่สกมา สองสามตัว ปลายี่สกนี่ก็เหมาะแต่เฮ็ดลาบ กับเฮ็ดส้มครับผมเพราะมันเป็นปลาที่ก้างหลาย สะเดากำลังออก แต่ต้นอยู่บ่อปลาที่ผมไปตกก็ ออกต้นนั้นแซ่บครับ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันออกเลย เพิ่งฟื้นครับผม หลังจากไปฉีดวัคซีนมา ไข้แตกครับ แฮงอีหลีแอตตา ไข้แตกเกือบเบิดทุกคนครับ แต่ผมบ่ค่อยไข้ปานใด แต่สิหนักไปทางปวดหัว เจ็บตามเนื้อตัวตามตัว ตั้งกล้องก็บ่บ่ได้มาตรฐานครับ หาศูนย์บ่ทันได้พี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆ วิธีลาบปลาบ่ให้คาวครับ ตอนเราสับเนื้อปลานี่เรา สับข่าอ่อนใส่นำครับผม ใส่ป่นลงไปกับเนื้อปลาเลย ปลาสิบ่คาวครับผม ปลาสิกลายเป็นคาวเดียวเบิดเลยครับ แล้วก็ตอนนี้สิเอาปลาลงไปคั่วเราก็สับกระเทียม หรือว่าตำเอาหรือว่าสับเอาก็ได้ไปเจียวใส่น้ำมันนิดหน่อยเจียวให้มันหอมแล้วค่อยเอาปลาลงไปคั่ว ดับกลิ่นคาวได้แบบ ดีมาก บ่เชื่อลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เป็นนักตกปลากินข้าวบ่ค่อยแซ่บหรอกครับ มื้อสองมื้อมัน มันมันยังไอ้นั่นกับยาวัคซีนอยู่ ยังบ่ทันเข้าที่นะครับ ยังสะลึมสะลือ ทั้งมือทั้งช้อน สะเดากับลาบปลา เข้ากันครับ ลิ้นฟ้าก็ ไปกันได้ดีครับ ข้าวเหนียวติดมือเอา ผมมาเบิดเก่าเถอะ คลิปนี้ นักตกปลาก็ขอตัวลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของนักตกปลา นักตกปลาขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม